ตามเข้ามาทางนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงผักของที่รีสอร์ทเราเองค่ะ ตอนนี้สวนอาจจะยังไม่พร้อม เดี๋ยวเราไปตรงอื่นกันก่อนดีกว่าค่ะ
อ้าวพี่ละลิน มาหาเทียนเหรอคะ
ใช่จ้ะ แต่เห็นเทียนหอมยุ่งอยู่ เดี๋ยวพี่ไปตรงอื่นก่อนก็ได้
เอ่อหรือจะให้เทียนช่วยคุยกับลูกค้าเรื่องสวนก็ได้นะคะ ตามสบายนะคะเอ่อเดี๋ยวเทียนขอตัวไปคุยกับลูกค้าสักครู่ สวัสดีค่ะ เทียนหอมนะคะ เป็นผู้ดูแลพืชพันธุ์ที่นี่แล้วก็สวนของที่นี่ค่ะ ซึ่งที่ทุกท่านยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็นแปลงผักค่ะ ซึ่งมีทั้ง Red Oak Green Oak แล้วก็ cos ค่ะ แต่มีที่หนึ่งที่เทียนแบบอยากนำเสนอมากๆเลยก็คือสวนดอกไม้ทางนู้นค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะ
พี่ละลิน เป็นไงบ้าง
โอเค
แล้วลูกค้าดูชอบไหมอ่ะ
ก็ชอบอยู่
พี่พาเขาเดินดูครบทุกที่แล้วหรือยัง
ครบมั้ง หรือยังวะ ไม่แน่ใจอ่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
มีแต่รอก่อน เยี่ยม